สวัสดีค่ะวันนี้ก็ามาอยู่กับอันเชอลิในเกม Mad Effect and o m e d a นะครับก็เรียกว่าภาคต่อของ Mad Effect ได้ไหมก็ได้และมั้งแต่อันนี้มันเปลี่ยนกาแล็กซี่นะก็ไปกั่นแลเค้มา New Game อันนี้คือมันให้เราเล่นตัวเดิมเลยใช่ไหมโอเคสร้างตัวใหม่สิ โอเคเลือกเพศถ้าเล่นเป็นผู้หญิงอะแฝดเราจะเป็นผู้ชายใช่ไหมั้าเ,เล่นเป็นผู้หญิงดูกไหมได้ได้นองเล่นเป็นผู้หญิงนะเราต้องเล่นอะไรที่มันแปลกเกมมาดูหน้ากัน เป็นหัวนี้ล่ะแล้วก็หน้าเอาเป็นหน้าแบบหน,นดีอืมหน้าประมาณนี้ก็ได้มั้งเจสกินโทนสีขาวเลยเคอันนี้คิ้วไม่น่ามีอะไรชีก้แก้ม เขียน okay. มันให้มาก็โออยู่แล้วมั้งชินโอเคตามเหรอถ้าทำหน้าเรียวจะเป็นไงนเรียวปะดิงสุดเลยแล้วกันนะดึงกามไปสุดเลยโอเคมานนี่ ตาตาเอาไว้อย่างนี้แหละเมาปากสิบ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 ที่มันก็มาดีอยู่นะอันนี้โน้ตไซส์โน้ตไฮเอาสิบแล้วกันนะโน้ตลีฟความลึกหลอ ดังไม่อยากไม่ต้องดั้งสูงอ่ะโอเคอัน okay, นี้ความกว้างของจงมูกเอ่อกี้สิบใช่ไหมโอเคอยู่แล้วจะมูกเอาประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ทรงผม ้าหลังนี่มันกลายเป็นทรงแบบสั้นๆนะเหมือนผู้ชายใช่ดูให้หมดโอเคทรงหลังๆเป็นเหมือนผู้ชายนะงั้นะไปดูแรกๆจะพยายามแต่งให้เร็วที่สุดนี่มีผมด้วยหางมา้า น,นี่เหรออันนี้ก็ได้มั้งแอร์คันเลอร์ที่หนึ่ตาเนี้ยโอเคอันบนเป็นตามีแต่งมากเหรอไม่แต่งแล้วกันนะ แล้วก็ทวินแฟดเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องแต่งโอเคชุดนิ่มซาร่าไรเดอร์ไม่เอาเราจะเอาเป็นลิงไรเดอร์โอเคแล้วก็ปะ normal ต์ดเลย Every great moment in our history began with a dream. Each bold leap forward was achieved by those willing to do anything to attain it. We are, all of us, leaving behind families, homes, the very birthplace of our species. Some for discovery. บางคนออกสำนวนไปหาสิ่งที่ไม่เคยรู้จักหรือไม่ก็เริ่มต้นใหม่วันนี้จะเป็นวันหนึง่งจะเป็นก้าวแรกก้าวแรกของวอร์ตันลูกเสือชาติวันนี้เราจะได้ทำาความฝันให้กลายเป็นจริง ในปี2185มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกที่อุดมสมบูรณ์ได้ออกสำรวจไปและพบกับซากของดาวอังคารนะทำให้เข้าใจว่าวิทยาศาสตร์ของพวกนั้นก้าวหน้าไปเป็นพันปีและมนุษย์ได้ออกสำรวจออกนอก,ออก,นอกออและที่ทางช้างเผือกนะ ร้อยสมสิสี่ปีต่อมาวันที่ศูนย์ชั่วโมงที่ศูนย์นี่คือเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะอาร์เคียลียนมีผู้คนอยู่สองหมื่น C Andromeda ได้อาจจะเขารู้ลึกแต่ใจเยนเ็ยนๆไม่บอกให้ใจเย็นอีกแล้วหลับตั้งหกร้อยปีไรเดอร์เป็นทีมของผู้นำทางอาแ่ไปปกกกฟันฟนนยิห Saw the Andromeda Initiative evaluate thousands of potential habitable planets within <laughs> the camp. <laughs> <galaxy>. Ryder, <Brighter>? let's <laughs> get you checked out. Look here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 . After discovering an unusually high ratio of potential candidates for Golden Worlds, the Helios Cluster was selected as our destination. Now you are a part of the first wave of arcs arriving in Andromeda.

Over here now. The Pathfinder wants you all on your feet right away. He said mission ready within the hour. Any idea why? No, but I'm guessing that's where your adventure comes in. Okay, everything checks out. Just one more thing before I send you on your way. Let's test your Sam implant. Sam, are you monitoring? Sam. Sam. Are you online? Yes, <laughs> <are you online? laughs> <laughs> Good morning, Ryder. Are you feeling? Good Ryder. <laughs> Ready to get to it. Readings oh, confirmed. now I detect an increased level of oh. adrenaline gonna... in your system. The neural implant is functioning properly. Can't explore space without my coffee. You're all done. Let's get you on your way. Though you may want to hang around while we revive your brother, it always helps to see if I do that. แต่แล้วคุณเน,นี่ยรนนกนอก่อนใช่ไหมกลับไ้ก่อนนี่คอล่าตอนนี้กำลังจะรีเซ็ตระบบทุกคนโอเคไหม <c oughs> คิดว่างั้นนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เซิร์ฟของเราจับสัญญาณได้นี่พาร์ทไฟเดอร์นี่ผู้นำทางได้เวลาทำภารกิจฟอร์าไรเดอร์เราเนี่มีปัญหาละสกอตไรเดอร์เอ่อเกิดอะไรขึ้น เมาเร็วจังขอปรับเมาแป๊ดหนึง่ง setting control เมาสเมาเมาเม,า,ม,า,มาดึงเข้าไปเล็กๆโอเคก็ยังเร็วอยู่โอ้ไรเดอร์ไรเดอร์พี่ชายโอเคไหมข้ากำลังโ,โอเคอยู่ เขาแข็งแรงดีแต่ตอนนี้ต้องหาทางเขาออกมาเลยเสี่ยงมันแค่ดีอยดีนะต้องกังวลเราจะเช็คเขาให้ดีสุดแล้วอันนี้สกัดไรเด้อกันมั้งนั่นอยู่ตอนนี้เขาปกติแบบทุกอย่างเขายังปลอดภัยให้อยู่ในภรรยา รอาน้างเขาเอมาแล้ว kind ก of ็ต้อให้รู้สึกโอเคยนีที่นี่คุณเล็กซี่เล็กซี่วเด้อเราต้องไปแล้วโอเคไปสินี้อง t ัแล้วใช่ไหมมาเขมยังมีอะไรเกิดขึ้นอืม Whatever hit we have the power we don't know where the fault is. Rider could find it. She has a scan. Let Use again to locate the fault. On it. Oh, I'll try e. to get readings on the second conduit. Okay, I'll try to run okay, scan. Okay. A okay. Found it. let reset it. Reset Oh, yeah. Uh, E.

Control, report. We're drifting. Flight controls aren't responding. First priority is stopping these outages. Mainline power's been knocked out. We're on reserves, Captain. They won't last. What's our position? Unknown. We lost telemetry. Sam, we Sam. need eyes out there. Attention to adjust sensor array. Alec, please. You may be Pathfinder, but this is my ship captain the protocol's clear the the with the, Nexus or the other arcs, we proceed to if it's even out there nobody said anything about running into an energy cloud and that's just a wild guess what we hit alec i need to assess the damage stop the bleeding I don't find the warm people asleep on this ship. Let's give the wake up. Can you blame her? She is the captain. I think she gets the final. Well, I'm This isn't about having the final word. Yes, sir. We're coming through. My God. Is that our golden world? None of Let's have seven new earth if we're lucky. You all of our long-range hands told us it was in the green zone, perfect for human settlement. Me, can't see You, it doesn't even look the same. But do my low man. We don't know how bad it is yet. It seems like it's our best shot. Maybe. There's just a lot on the line. Sam? The energy from the phenomenon is dumping our senses. Planetary conditions are unknown. We're marooned. 20,000 souls at sea, so And when the power runs out and stays out, we need to know if that's safe harbor. And if it's not? As Pathfinder, it'll be my job to find an alternative. It's what we trained for. But if this goes well, we're already home. Alright, just make it quick. Harper, the rest of the team should be awake by now. Haven't spin up Planet fallen 30. Yes, sir. A stubborn one, isn't he? Okay, I might get hunger. Stubborn runs in the family. Guess I rubbed off on him. Just as long as he knows what he's doing. It's not like the cavalry's coming to save the day. I need an ETA on our sensor repairs. We're blind out here. going to hate that he missed this. Are all the riders adrenaline I guess it's in our blood. I was born a minute ahead I never let him forget it. Don't worry. I'm sure Scott will pull through. Yeah, and when he does, he'll want to hear stories. So, let's get, okay. get out there Right. You'll want to get your helmet. we okay. maybe stop at the Good Luck Rock before we go. The what? It's an old superstition of your dad. Got it. Okay. That do it. The Pathfinder is now requiring sidearms. I've opened the armaments locker. Are uh, expecting trouble, Okay. A precaution. Please arm yourself. Right. Better safe than sorry. You never know. Now let's get to the shuttles. Mm, okay. dr carlyle going <that on i think the ark needs you more than we do pathfinder wants a medic on hand and if that is home down there i'm happy to knock on the door oh <that we hope it is it'll be one for the history books you got a quote ready one small step i'm pretty sure your dad will handle that honor Alright, team, button it up. Okay, team. Sir, we broke out the weapons as requested. Anything we should know about? Seem prudent, given the situation. We'll be down a man with Scott out. I heard I heard what happened. What happened. Your brother's strong. We'll we'll make. Make. He better. 600-year nap and he oversleeps. You know him. No, Just don't let it get to you. I need you sharp. Yes, sir. Your mom would have been proud of both of you. Okay team, listen up. Okay, team, I chose each of you for the Pathfinder team, not just because you're because we're dreamers, like me. We dream of exploring the unknown, finding the, edge of the map, and then discovering what lies beyond. When people look back on this, and they will remember. They didn't give up. They kept dreaming. At our first few faltering steps in Andromeda, with the beginning of everything they know. ว่าเราเป็นคนเริ่มอะไรและนี่เป็นโอกาสแรกที่จะเขียนประวัติศาสตร์ว่ามาหวร้ไป

ทำความเร็วมุ่งเข้าสีดาวแล้วที่ไดนะ้รู้จักนะหลังจากออกมาจากก,ก,รกากทร,กรกท,าที่เร,ราชนกันอยที่เลียมนะโอเคจะเข้าสู่น่านฟ้าของดาวแล้วโอเค Okay, โอ้โหน,นั่นไหมไม่น่าคิวได้นะเนี่ย

ไลเดอร์เราก็ล่วงนี่ล oh! ำเจ็ดกำลังลำเจ็ดมีปัญหาตอนนี้กำลั <laughs> างทำงานสิแซม Know, come in. Need a little, me, mm Hyperion. -hmm. Hyperion. Sam. Sam. Anyone there? Uh there. You have you, Tony, my breath rider. Sam's online. Coming's trashed. I'm surprised we aren't too. Did the others make it? Where from Dinah? I don't know. It was all a blur. Shuttle split in two. มันเป็นฝันร้ายมากเลยน,นีนใช่นี่ไม่นไม่มีทางใช้บ้านแน่นอนาขนาดนี้มันจะเป็นบานได้ยังไงเเราต้องไปที่สูงๆดูคนอื่นไปกันเก๋ไล่ได้ ออโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้พันนี้เป็นพานที่ศูนแล้วกันนะเพราะว่าไม่ไปได้เล่นเลย,เลยโอเคก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ